พร้อมเต็มที่ทุกครั้งก้าวไป Ready set here we go เพราะว่าใจจะไม่หวั่นไหวกับคำพูดของใครก็ตาม เพราะเชื่อในตัวเองสุดหัวใจ จะให้พังทลายก็คงไม่ง่ายสักเท่าไรวัดไปเลยตอนนี้ Let's do or die Burn it down so alive. หากคิดจะชุดแรงไว้ก็ถอยไปดีกว่า หากพูดดีๆไม่ไหวก็เงียบไว้ดีกว่า ถ้อยคำร้ายๆที่ไม่อยากจะฟังหลอกลวงใครๆด้วยคำนั้น All hate all lie.
แรงบันดาลใจ จินตนาการ ความคิดที่เป็นเลิศ ต้องมาพร้อมกับความใส่ใจ ยิ่งคิดใหญ่ ยิ่งต้องใส่ใจสิ่งที่เล็กที่สุด เพราะความใส่ใจจะสร้างสิ่งที่มีคุณค่าให้อยู่ตลอดไป นี่คือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์
สามสี่
สวัสดีค่ะพวกเรา The Glass Girl ค่ะเย้
สวัสดีค่ะพวกเรา The Glass Girl ค่ะ อ่ะ
ครับ
โอ้ เอาตบมือตบมือแนะนำตัว
อ่ะแนะนำตัวทีละคนเลยครับ
สวัสดีค่ะ พรีมี่ค่ะ
เย้
ครับ
สวัสดีค่ะนิค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ ฟลอนค่ะ
เย้นี่ก็มาสามสาวเป็นตัวแทน
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
เออเพราะปกติ
ใช่
The Glass Girls เรามา The Guitar Mag นี่ต้องมาเป็นแก๊ง
ใช่
ใช
ใช่ค่ะ
ค่ะจริงๆแก๊งเรามีเยอะกว่านี้
่ ใช
อ่านะ
เออวันนี้
่
วันนี้
ทุกคนติดภารกิจค่ะ
วันนี้ส่งตัวแทนมา
ใช่
นะครับผมใครที่เป็นแฟนคลับ The Glass Girls นะฮะก็มาดูไลฟ์นี้ได้ทาง Facebook และ YouTube ของ The Guitar Mag เลยนะครับ กลุ่มไอดอลผู้น่ารักของเรานะฮะแต่เพลงนี้มามาอีกทรงหนึ่งแล้ว
อืม
นี่
ใช
นี่
ใช่ใช่
นะ
่
อืม
เพลงนี้มาเท่
เท่เลยอ่ะ
ใช่ มาดแมนเลย
แอบดุเบา
ตัวตึงแล้วดึงแล้วดึง
เออ
เฮ้ย
ตึงจริงหนูว่าหลังหนูตึงแล้วเนี่ย
<laughs> ตึงเพราะว่าแน่นตอนนี้
ตึง
เออ
จริง
โอเคครับวันนี้มีผลงานเพลงใหม่มาฝากกันแน่นอน
ใช่ค่ะ
ซึ่งเพลงนั้นมีชื่อว่า
Alive
Alive
โอโอเค
เย้
อืม
อ่ะเล่าถึงการยังไงบ้างได้โจทย์อะไรยังไงบ้างฮะ
อืม
อืม
ก็คือจริงๆ Alive มันเป็น theme song ของ The Glass Girl ค่ะ
ครับ
ซึ่งมันเป็นเพลงที่แบบเพลงใหญ่ของทุกปีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งพวกเราก็ได้มีการเตรียมตัวคือมีไปฟังเพลงมาบ้าง ไปอัดเสียงด้วย ซ้อมเต้นด้วย ซึ่งในเพลงเนี่ยเราได้เวลาฝึกซ้อมประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
ครับ
ใช่ ซึ่งมันเหมือนจะเยอะแต่ว่าก็ก็ดูไม่เยอะอยู่ดี
อืม
<laughs> เพราะว่าเพลงมันยาก
จริงจริงๆก็ปกติเหมือนกันนะเดือนหนึ่งของพวกเราเนี่ยใช่ไหม
อ่าใช่ จริงๆแบบปกติเพลง The Glass Girl คือจะซ้อมกันแบบสอง สาม สี่ ห้าอาทิตย์เองอะไรเงี้ยแต่นี่คือแบบเดือนหนึ่งคือถือว่าเยอะแล้ว
อ่าฮะ
แต่ว่าก็ยังยากอยู่ดี
อ่า
มันเป็นเพลงที่ยากมากสำหรับพวกเราก็คือพวกเราคือต้องเตรียมตัวกันเยอะมากๆอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อโอเค
อืมใช่
อืม
มันยากเพราะอะไรต้องบอกก็ต้องถามเลยว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงบอกว่ามันยากขนาดนี้เพราะว่า
มันเป็นเพลงร็อกไหมเออ
ใช่ มันเปลี่ยนแนวด้วยค่ะปกติอะ
ครับ
อืม
เพลงของเรามันจะแบบสดใสหวานๆน่ารักอะไร
อืม
อืม
เงี้ย มีแค่ Let's Go Girl ที่จะแบบดุขึ้นมาหน่อยแต่
ครับ
อ่าใช่
เพลงนี้คือแบบค่อนข้างจะดุมากๆเลย
อ่า
ดุ
อืม
ใช่
กว่าอีก
แบบ
ใช่
อืม
ดนตรีก็หนักเสียงเราก็ต้องหนาขึ้นเพื่อให้มันแบบ
ครับ อ่า
support กันไปอะค่ะ และท่าเต้นก็ยากมากๆด้วย
อืม
ใช
ใช่ใช่ใช่
่ ฮิปฮอปครั้งแรกของพวกเรา
ครับผม
ใช
อืมอืม
อืม่ ดนตรีหนักด้วย
ใช่
ร้องก็หนักด้วยแต่น้ำหนักลง
อืม เออ
เฮ้ย
แต่ไม่
เฮ้ย
เหมือนจะไม่ลงเลย
เอ้ย
<laughs> มันไม่ลงเลยอะเออ
ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนยิ่งซ้อมเยอะยิ่งกินเยอะขึ้น
เหมือนยิ่งหนักยิ่งหนักขึ้นยังไงก็ไม่รู้
เอาเหรอ เออแต่แสดงว่าหนักขึ้นจริงๆด้วย
หนักขึ้นจะได้ดูหนักแน่นขึ้นไงคะ
<laughs>
อ่
อ่
เออโอเค
าโอเคครับอ่าคราวนี้
า
ตอนที่เราได้บรีฟนี้มาเนี่ยตอนนั้นเราคุยกับ ทางทีมยังไงบ้างครับว่าเอ้ยโอ้อย่างนี้เลยเหรอหรือว่ามีความรู้สึกยังไงกัน
อื
เอาเป็นว่าตอนฟังเพลงครั้งแรกเป็นยังไงบ้างเดี๋ยว
ม
<laughs> พวกเรามองหน้ากันแบบ
โอ้
โอ้ยจริงปะเนี่ยอะไรเงี้ย
เออใช่
อืมอืม
<laughs> ตอนแรกอะคาดหวังว่าแบบเอ้ยเพลงเราอาจจะหวานขึ้นหรือเปล่าเพราะ
อ่
ครับ
ว่าเพลงเราอะ Let's Go Girl ว่าแบบสุดๆและสำหรับพวกเราแต่กลาย
า ใช่ใช่
ครับ
เป็นว่าเฮ้ยมันมีสุดกว่านี้อีกอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ
อ๋อ
เฮ้ยเอาจริงดิพี่ทีมเอาอย่างนี้จริงเหรออะไรเงี้ยก็
ใช
อืม
เลยแบบอืมก็ต้องยอมรับชะตากรรมอะเนาะพวกเรา
่
ใช่
<laughs> พวกเรา
เราก็ต้องทำกันต่อไป
ไม่แต่จริงๆคือมีลางสังหรณ์ตั้งแต่วันประกาศ center แล้ว
ครับ
อ่
เพราะว่า
อุ้ย
าใช่
กราฟิกมันมาเป็นสีแบบดำม่วงน้ำเงิน
หาสีมืด
อ๋อ
ใช่มันสีมืดๆอ่ะคือเราก็เริ่มสังหรณ์ใจไม่ค่อยจะดีละ
มืด อืม
แต่ขอใจไม่ค่อยจะดีด้วยเออ
<laughs> เออ รู้สึกว่าเราจะมีงานใหญ่งานหนักเข้า
เอ
ครับ
มาอะไรอย่างงี้จนได้ฟังเพลงก็โหนี่มันยิ่งกว่าที่คิด
อเออ ก็
ก็ก็หนัก
ไว้อีก
ก็จริงก็จริง
จริง
ใช่
อ่า
ด้วย
ใช่
อ่าอ่า
อืม
ตอนนี้เนี่ยเขาเรียกอะไรนะตอนที่แบบเปิดเปิด center หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาจะ
อืม
ค่ะ
เป็นเงาเงาอย่างงี้เหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
แล้วมีเพลงประกอบไหม
มี
นิดหนึ่ง
อ๋
มีนิดนึงเป็น
ใช่
อ
intro นิดหน่อยค่ะ
แสดงว่าตอนประกอบมาก็ตึงๆเริ่มเริ่มรู้แล้ว
อืม เริ่มรู้แล้ว
เออ
ใช่
เห็นเงามาหนุนจำเงาตัวเองไม่ได้เลย
เออเหรอ
<laughs>
<laughs> ใช
เออ
มัวแต่มองเงาเพื่อน
่
เออเอาแล้ว center ของเพลงนี้เป็นใครฮะ
นี่ค่ะ
ๆนี่ค่
นี่ครับสองคน
ก็ใช่
ไม่
นี้
ะ
แล้วล่ะ
เอ้ยใช่
ดูเขา
เฮ้ย
ใช่
double เหรอ
ใช่
จริงๆจริง
ใช่
สอง
เออลืมลืม
จริงๆอ้าว
ๆไม่เชื่อ
อ้าวไม่เชื่อ
เออ
พี่สังเกตจากโบใหญ่ๆของหนู
เอ๊ะ นี่
ใช่
อ่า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 
อันนี้
หนูเด่นพอหรือยัง
ชุดชุด
กับกับชุด
อ๋
ชุดจะเหมือนกัน
กับชุดอ่า
ใช
อ
อย่าง
่
ใช่
นี้
อ๋อโอเคโอเค
สงสัยเราพูดเล่นกันเยอะ
เออเออ
เราพูดไปเรื่อยอะ
เออแล้วเป็น double center ถูกไหม
ใช่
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 ค่ะ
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 อ่าตอนที่ได้รับเลือกเป็นไงฮะ
เป็น มองหน้ากันแล้ว
ตอนใช่มองหน้ากันอยู่เนี่ย ของหนูเป็นครั้งแรกด้วยที่แบบเป็น
ครับ
center theme song ค่ะ แล้วเราพูดเลยว่ากดดันมากๆแล้วคือแต่
อืม
อืม
หนูอ่ะชอบแนวเพลงแบบนี้อยู่แล้ว
อ่าครับ
เออหนูก็เลยรู้สึกว่าก็ได้ปลดปล่อยความเป็นตัวเองมาในระดับหนึ่งอะไรอย่าง
อืม อ
อ่
เงี้ยแล้วก็แบบ
ื ม
า
ได้ center ดีด้วยแบบเป็นคู่กัน
นี
ขอบคุณค่ะ
่ ครับ
อืมต่างกับหนูเลยหนูคนละแนวเลยจริงๆหนูชอบเพลงแบบสบายๆชิลๆมากกว่าเพลงนี้มาก็เลยแบบโอ้
อ่าอ่า
เอาเอาพี่ฟอนช่วยหนูดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า <laughs> เหมือนพึ่งพาอาศัยกันเพราะว่าเขาก็จะแบบ ก่งเรื่องร้องอะไรอย่างนี้หนูก็จะโอเคเรื่อง
ครับ
เรื่องเต้น
เต้นก็เลยแบบเหมือนช่วยๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ๋อ อ่าโอเคอุ้ยมันมีความ balance กัน
ใช่ใช่
แล้วส่วนคนที่เหลือก็
ก็สู้ๆ
เป็นสาย support อยู่ข้างหลั
<laughs> อันนี้ support
เออ
งใช่ใช่
เต็มที่เลย member
ครับ
ช่วยกันใช่ค่ะ
ทุกคนอืมใช่
อืมคือสองคนนี้จะต้องรับบทหนักหน่อยใช่ไหม
ใช่
อืม
เออว่าเพลงหนักด้วย
ใช่
อืม
นะโอเคถ้างั้นมาเจาะเรื่องการทำงานกันสักหน่อยดีกว่า Alive นี่เนื้อหาพูดถึงเรื่องอะไรครับ
ก็จะพูดถึงความมุ่งมั่นค่ะในการทำตามความฝันโดยที่ระหว่างทางเนี่ยอาจจะเจออุปสรรคมากมายหลายอย่างเลยแต่ว่าเราก็จะตั้งใจจะสู้ต่อไปค่ะโดยที่เพลงนี้เนี่ยจะเจาะไปที่เรื่องของคำพูด
อืม ครับ ครับ
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรอะค่ะเชื่อว่าทุกคนอาจจะเจอคำพูดที่แบบทำให้รู้สึกบั่นทอนกำลังใจอยู่แล้ว
อืม
อืม
แต่ในเพลงนี้จะบอกไปเลยว่าไม่ว่าใครจะคิดเห็นยังไงเราก็จะไม่สนใจค่ะเพราะว่าเรามั่นใจและก็เชื่อในสิ่งที่เรา
ครับ
อืม
เลือกค่ะ
อื
อืมว้าว
มโอเคครับ อะไรที่เพราะว่าดนตรีเป็นความร็อกด้วยถูกไหม
ใช่
อืม
ใช่
มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในการทำงานค่อนข้างเยอะอะไร
ค่ะ
อืม
ที่แบบว่าเป็นสิ่งที่เราต้องปรับกันเยอะ มากที่สุดในการทำงานครั้งนี้ฮะ
อืม
คิดว่ายังไง
ปรับเหรอ
<laughs> อาจจะปรับทุกอย่างหนู
ใช่ปรับทุก
จริงๆแทบทุกอย่าง
ว่า
อย่าง
เลยเทคนิค
ทุกอย่างแบบ
อืม
การร้องเพลงด้วย
อืม
อย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะหนู
ครับ
ใช่ค่ะสไตล์การเต้นด้วยเหมือนปกติพวกเราก็ไม่ได้เต้นหนักกันมากเนี่ย
ว่าอืม
อืม
หลังๆพอตั้งแต่มีเพลง
อ่าใช่ใช่
Alive เราก็จะต้อง warm warm up ก่อนขึ้น stage กันมากขึ้น
อ่าอ่า
อืม
เพราะว่าเราต้องใช้ร่างกายกันเยอะแล้วก็เรื่องเสียงด้วยร้องเพลงด้วย
ครับ
อืม
ก็ในห้องอัดเราก็มีการลองเทคนิคหลายๆอย่างเวลาอัดเพลงอะค่ะเพื่อให้มันเหมาะกับเพลงมากขึ้นเพราะปกติเราก็จะร้องหวานๆ
อ่าใช่ใช่ อื
อืม
ร้องแบบใช้เสียงแบบน่ารักน่ารักแต่รอบนี้เราก็จะให้มันหนักแน่นขึ้นให้เข้า
ม
อืม
กับเพลงขึ้น
ยกตัวอย่างนิดๆได้ไหมแบบว่ายังไงจากหวานเป็นหนักเนี่ย
อ๋อเวลาเอาเป็นว่าเวลาเราขึ้นเสียงสูงอะค่ะ
อืม
อ่าฮะ
ในหลายๆเพลงเราจะใช้เสียงหลบ
อ่าฮะ
อืม
เอางั้นจะแบบเบาๆชิวๆสบายๆแต่ว่าเพลงเนี่ยเขาพยายามจะให้เน้นแบบเสียงเต็มในการ
อืม
ใช
อ๋อ
แบบขึ้นเสียงสูงคือ
่
ครับ
เราต้องแบบเต็มๆเลยไม่งั้นแบบมันจะไม่มีความหนักแน่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืมอืม แสดงว่าต้องไปฝึกร้องแน่ๆเลยคือฝึกร้องเพิ่ม
ใช
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมของแต่ละคนเลย
่
เรื่องร้องหนักมากหนูว่า
อืมอืม เพราะมันจะเป็นอะไรที่หนักกว่าเพลงที่ผ่านมามา
ใช่
ใช
ค่อนข้า
ใช่
่
งค่อนข้างไม่ใช่ค่อนข้างอ่ะเยอะเลย
หนักเลยเยอะเลย
ใช
เออ
่
เออมีแบบแอบเมาเมาเพื่อนในวงบ้างไหมว่าเอ้ย ใครปรับเยอะหรือมีเรื่องสนุกสนุกตอนทำงานไหม
<laughs> อุ้ย
อืม
คนไม่ได้มาต้องโดนนะ
อุ้ย อืมตายละเมาใครเนี่ย <laughs> น้องเล็กเราเหรอ
น้องเล็กเราไง ใช่เพราะว่าน้องเก่งขึ้นมากเพลงนี้
อ๋อน้องเล็ก
อ่า
อ๋อใช่ใช่
ใช่
ใช่ใช่ใช
น้องเอเชีย
จริง่ๆอ่าใช่เขาโดนพี่โปรดิวเซอร์เขาชมว่าแบบเอ้ยน้องดูพัฒนาขึ้นนะดูเก่งขึ้นนะกับเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเพลง
ครับ
ใช
อืม
มันยากด้ว่ยปกติน้องจะร้องแบบ
ครับ
หวานหวานอะไรอย่างงี้ก็จะอาจอาจจะยากสำหรับน้องอะไรอย่างงี้แต่ว่าเออก็เซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันที่น้องแบบอุ้ยเก่งนะ
อ่า อืม ครับ
ใช่
ทำได้อะไรเงี้ย
ด้วย character น้องเขายังเด็กอยู่ด้วยค่ะ
อืม
เด็กมาก
ครับ
แล้วแบบมันต้องปรับ
ใช่
look ให้มันแบบดูโตดูแบบสู้กับโลกภายนอกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
มันก็
อ่า
ใช่ใช่ใช่
เลยแบบ <laughs> มันก็เลยแบบอาจจะยากสำหรับน้องนิด
อ่าใช
ใช่ใช่ใช่
นึง ใช่แต่น้องทำได้ดีมาก
่
ครับผม
แล้วพี่ฟอนด้วยพี่ฟอนเปลี่ยนโทนเสียงด้วยใช่ไหมเพลง
อุ๊ย อ๋อใช่
อืม
อ่าฮะ
นี้
เพราะว่าเพลง ก่อนก่อนหน้านี้ค่ะแบบ Love Station เงี้ยหนูก็จะแบบโทนเป็นเสียงโทนสว่างเลยแต่ว่าเพลงนี้ก็
อ่า ครับ
อืม
จะแบบหนาขึ้นมาเลย
อืม
อืม
แบบบางคนที่ฟังครั้งแรกเงี้ยอาจจะแบบฟอนต์หยุดตรงไหนนะฟอนต์ยังแบบแยกไม่ออกว่าเสียงไหนเสียงหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับผม
อืม
ใช่
อืม
อืม
แล้วในเพลงมีแบ่งท่อนร้องกันยังไงไหมฮะแบบว่าคนไหนได้ท่อน verse คนไหนได้ท่อน hook หรือว่าร้องพร้อมกันหรืออะไรยังไงฮะ
อ๋อ
อืมจะมีเวิร์กช็อป
อันนี้ เวิร์กช็อปก่อน
ใช
ใ
่
ค่ะพี่โปรดิวเซอร์เขาก็จะมานั่งฟังว่าเออเสียงเสียงแต่ละคนคือจะเหมาะกับท่อนไหนอะไรเงี้ย
ช่
อืม
ก็ให้เราลองไปฟัง
ครับผม
ประมาณนั้นแต่ว่า center ก็จะได้ท่อนเยอะกว่าทุกคนอยู่แหละแล้วก็โอ้ยพี่พิมมี่หนูชอบท่อนพี่พิมมี่มาก
อ่าสุดยอดอ่ะ
นั่นน่ะสิ ท่อนไหนอะพี่ท่อนไหน
<laughs> ท่อนพี่พิมมี่มันเป็นท่อนก่อนเข้า hook มันต้อง
ใช่
อ่า
ส่ง
ส่ง
อ่าฮะ
ส่งแบบ
มาก
ร้องไงคะร้องให้ฟังเลย
ขอโชว์หน่อยสักนิดนึง
<laughs> มันเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
อ๋อ
อ่า
เป็นภาษาอังกฤษแต่วันนี้จะเจือไปด้วยหวัดนิดนึงนะคะ
เออ
อ่า
<laughs> ก็จะแบบเป็นประมาณแบบ oh hate oh lie hear what I say อย่างงี้อ่า
นี่
เอ
นี่ค่ะ
เฮ้ย
เออไอ้
เบา
เก่ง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 
เฮ้ยเฮ้ยทำได้ดิ
เก่ง
เฮ้ยก็เก่งดิ
เก่งมากประมาณนั้นอืม
ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้นแต่ก็คือพี่โปรดิวเซอร์จะเป็นคนตัดสินใจในการช่วยเลือก
ครับ
อืม
รวมถึง ซี อี โอ ของพวกเราด้วยอะค่ะ
อืม
อ่าใช่
ใช่ว่าแบบแต่ละคนเหมาะกับท่อนแบบไหนใครควรร้องกับใคร
ใช่ใช่ อืม
แล้วก็จะมีทั้งร้องเดี่ยวร้องคู่ร้อง
อืม ครับ
เออ
กลุ่ม
อ่าฮะ
ผสมกันไปใช่
ใช่ใช่
อืม
พอจับคู่เขาจะมาดูว่าโทนเสียงสองคนเนี้ยเข้ากันไหมถ้าเข้ากันก็อยู่ด้วยกันร้องด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมครับผม แล้วถ้าเต้นล่ะพอมันเป็นเพลงร็อกเกือบจะเป็นเมทัลอย่างนี้เนี่ย
อืม
พนมมือเลยพนมมืออย่างเงี้ย
เต้นยังไงเอ่ย
โหดมา
<laughs> แต่ว่าเห็นท่าเต้นครั้งแรกคือแบบหนูแบบคุณครู
ก
เออ
ค่ะขออนุญาตนะคะไม่เต้นได้ไหม <laughs> เดี๋ยว
ขอยืนร้องเฉยๆได้ไหมคะ
แต่เป็นเพลงที่รู้เลยว่าคุณครูกับ
ไม่ใช่
choreographer เราสนุกมาก
ใช
ใช่ใช่เพ่ราะว่าเขาชอบแนวนี้อยู่แล้วมันเป็นแบบ
ใช่
อ๋อ
เหมือนผสมฮิปฮอปหน่อยๆ
ครับ
ใช่มีความแข็งแรง
ท่าที่เราไม่เคยเต้นเราก็จะได้เต้นเช่นท่าแหวกขาบึ้ม
อืม
<laughs> ปึ้
จริงๆมันเป็น
อืม
ม
ท่าที่แบบเราเอาไว้ warm ร่างกายแล้ว
อ่า
ใช
เขาเอามาผสม่กับการเต้นซึ่งมันแบบ
ฮะ ครับ
อืม
อู้แอบโหดอยู่นะ
อ่
ใช่ใช่มีห
เออ
า
ลายท่า
จังหวะก็โหดท่าก็โหดมันจะมีแบบเราต้องเลื้อยกับพื้นต้องหมุนคอ
ครับ เลื้อยด้วย
ใช่อย่างนี้เลย
อื มต้องแบบลุกๆนั่งๆเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ครับ โอ้โหนี่มันเพลงสำหรับเอ็กซ์ไซส์ชัด
อื
จริง
อืม
ม
ค่ะ
จริงค่ะ
จริงจ
<laughs>
จริง
ริง
จริง
มากๆค่ะ
เออ
มีคนไปกายภาพมาแล้วด้วยค่ะ
เฮ้ย
นี่ค่ะ
จริง
เออ
ดูอีกแล้ว
เป็นยังไงไปทำอะไรมา
ๆเรื่องจริง
หนูเข้าคอร์สกายภาพบำบัด
เออ
<laughs> ไม่จริงๆเป็นคนมีปัญหาอยู่แล้วแบบ
อ๋อ
แบบแบบช่วงช่วงไหล่ช่วงหัวเข่าอะไร
ครับ
อืม
อย่างนี้ก็
อ่า
พอได้ทำเพลงนี้ก็ถือโอกาสเลยละกันขอให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยเหลือค่ะเราจะได้อยู่บน
อืม
stage ได้นานๆอยาก
อ่
เออใช่
ทำงานนี้นานๆ
า
ใช่
ใช่
เออ
ค่ะ
อืม
แสดงว่าตอนเต้นก็แบบว่านอกจากเสียงเพลงแล้วก็มีเสียงกรอบแกรกกรอบแกรก
อ๋อ มี
มี
ประจำอยู่แล้ว
ทุกครั้งเวลาที่มีการย่อตัวมันจะแบบกรอบ
กรึบ
กรึบ
เรามองว่าของใครกระดูกใคร
ใช่
<laughs> เสียงกระดูกใครเนาะ
ดูไม่ถูกเลยว่าของใคร
กรึบอย่างนี้เลย
อ๋อ
เออ
ค่ะ
นี่คือที่มาของ The Glass Girl อ่าเสียงแก้
เออ มันแก๊กมันแก๊ก
เดอะกรอบเกิล
The Gop Girl นะ
เออ อ่ โอเคครับแล้ว costume ล่ะเป็นไงบ้างอ่า
อืม
เครื่องแต่งกาย
อืม
costume
ความโดดเด่น
อ้าว
ก็แบบเท่ขึ้นมานิดน
เออถูกใจ
ึง
อืม
center เพราะว่า
ใช่หนูชอบมากชอบสีม่วง
ชอบสีม่วง
ครับ
หนูชอบสีม่วงอยู่แล้ว
อืม ใช่
แล้วก็ปกติค่ะ
อืม
อืม
หนูจะได้แบบชุดแบบเปิดไหล่นิดนึงหรือบางทีก็แขนยาวไปเลย
ครับ อ่าฮะ
ครั้งนี้ก็เลยมาคู่เลย
อืม <laughs> ก็เลยวันว่าแบ่งครึ่งกันละกัน
มาคู่เลย
เออ
<laughs> เออลูกครึ่งแอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่าจริงๆแบบไม่เคยมีซีนไหนที่แบบอุ้ยแขนยาวข้างนึงแขนสั้นข้าง
อ่ะ ครับ
ใช
นึงอะไรเงี้ยของ
อ่าฮะ
่
center แล้วก็จริงๆอ่ะหนูคิดไว้แล้วว่าต้องมีสีดำแต่ว่ามันถ้าจะดำล้วนมันก็จะไปซ้ำกับ
อ่าฮะ อ่า
Let's Go Girl เพราะฉะนั้นหนู
อ๋อครับ
อืมใช่ใช่
ก็จะคิดว่าอาจจะมีสีน้ำเงินหรือเปล่าหรือว่าสีม่วงเพราะว่าดูจากแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะป้ายอ่ะ
โอ้โห
โปส
เออโพส
ที่แบบประกาศ
Announce
ครับ
เออมันมี
ใช
center
แบบแอบ่สีน้ำเงินสีม่วงอะไรเงี้ยค่ะพอมาสีม่วงก็ไม่ใช่สีม่วงที่เราคิดไว้ด้วย
อ่าฮะ
ใช
ซ้ำ
อ่าฮะ
่
ตอนแรกนึกว่าจะสีม่วงตุ่นๆแต่นี่คือ
ครับ
อืม
อ่า
สีม่วงแป
แบบสว่าง
ม่วง
๊ด
อ่
เลย
ม่วง
า
<laughs> ม่วงเลย
ม่วงม่วงอะไรอย่าง
ใช
เออแต่ว่าก็ออกมาสวยค่ะใช่ใช่
งี้ใช่ไหม่เออ ครับผมแล้วก็มีนี่ใช่ไหมเครื่องหัวเครื่อง
โบใหญ่
อ่
หัว
มากเป็นโบที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เราเคยมีมา
า
อ่
จริง
<laughs> หนูนั่งเครียดอยู่เลยว่าทรงผมอะไรที่จะทำให้โบมัน
า
เออ
เรามันเห็นขนาดนี้ก็เลยได้ทรงนี้มาประมาณนั้น
อ่าฮะ ครับผม
ใช่ค่ะ
ของเพื่อนๆก็จะดีไซน์ก็
อืม
แตกต่าง
อ่า
แตกต่างกันเหมือนเดิมค่ะแล้วก็จะมีแบบ
กัน ใช่จะมีจับเป็นคู่คู่ประมาณนั้น
เป็นคู่ๆเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อมี
ใช่
คู่หนึ่งก็จะเหมือนกันอะไรแบบนี้อ่าใช่
มีโซ่ที่ไหล่ด้วยอย่างเงี้ยนะ
ใช่แต่ละคน
detail จะไม่ค่อยเหมือนกันเอ้
ชุดเกราะชุดเกราะ
ใช่เอ้ย
ยชุดก็
เอ้ย
<laughs> เอ
<laughs> ใช่แต่ว่าแต่ละคนก็
อใช่
detail ต่างกันมีแขนตุ๊กตามีเปิด
ครับ
อืม
ไหล่ไหมนะ
เปิดไหล่เหรอมี
มีนะ
อืมใช่ใช่
มีมีมีนะ
อืม
ใช่ก็ก็จะแล้วแต่สไตล์ค่ะ
เปิดไหล่บ้าง
ครับ
แต่ละคนจะมีสไตล์ที่
เออ
fix ไว้อยู่แล้วสำหรับแบบทำซิงเกิล
อืมอืม
อืมอืมใช่
ใช่
เอ้ยแต่ด้วยเพลงเร็วอ่าชุดอาจจะต้องทะมัดทะแมงหน่อยแหละใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
จริงๆก็ ดูธรรมะทำไมอยู่
ใช่ก็ขยับตัวง่ายนะคะสำหรับ
อืม
อืม
ใช่สำหรับชุดนี้
อืม
โอเคครับอ่าคราวนี้ part เอ็ม วี บ้างถ่ายทำเป็นยังไงบ้างโอ้โหมีฟ้าพงฟ้าผ่าด้วย
โอ้ย
ณสถานการณ์จริง
สถานการณ์จริงก็ฟ้าผ่าเหมือนกัน
ก็ฟ้าผ่าค่ะฝนตกหนักค่
เดี๋ยวในนั้นมันมีทั้ง
จริ
ะ
ซีทั้งเอฟเฟกต์ทั้ง
ง ทั้งซี จี และของจริงก็มี
อ่าเราเลยก่อนเออ
ใช่ของจริงเห็นไกลๆเพราะว่าวันนั้นฝนตก
ฝนตก
อ่
อ่
ฝนตก
า
า
แบบชุ่มฉ่ำมาก
ครับผม
คือจริงๆอ่ะเรามีซีนบางซีนที่เราโดนตัดออกไปเยอะมากเพราะว่าด้วยปัญหาที่แบบฝนมันตกหนักมากแล้วน้ำก็ท่วมด้วยอะไรเงี้ยมันมีซีนที่เราอยู่ใต้ดินคือจะเห็นได้ว่าพื้นมัน
อ่าฮะ อ๋อ ครับ อ่า
อืม
เปียกแล้วแบบมันชื้นมันร้อนมากคือแบบอุปสรรคคือฝน
ครับ
จริงตอนนั้นคือฝนแล้วก็แบบมันจะมีบางซีนที่เราจะต้องนอนที่พื้นข้างล่างแบบข้างนอกเลยแต่ว่าทีนี้มันต้องยืนแทนเพราะว่ามันเปียก
อ่าอ่า
มันแฉะค่ะ
มันแฉะเกิน
ใช
อ๋อ
อะไรเงี้ยค่ะพี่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 ๆทีมงานในกอง
่
อืม
เขาก็แบบช่วยกันปรับเปลี่ยนหน้างานอะไรเงี้ยค่ะ
อุ้ยแสดงว่าเอ็ม
อืม
วี เนี้ยค่อนข้างต้องบอกว่าทุลักทุเลแหละ
ใช
ใช
เพราะว่าเหมือนเห่มือนต้องมีปรับปรับแผนเลยอ่ะ
่
ปรับแผนหน้างานตอนนั้นเลยเพราะ
ใช่
ครับ
ว่าฝนมันไม่หยุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตกแบบแทบจะ
อืม
อืม
ครึ่งวันเลยอะค่ะ
อ่าอ่า
ใช่ใช่
ใช
อืม
เราก็เลยแบ่บต้องแบบเอ้ยเปลี่ยนมาถ่ายซีนนี้ก่อนซีนนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
อุ้ยวุ่นเหมือนกันนะ
ใช่ <laughs> หนูหนักเลย
ใช่
หนักเลยเหรอ
<laughs> หนักเลย
เพลงสู้แค่ไหนและ
<laughs> หนักจริง
เออ
สถานการณ์จริงก็สู้ขนาดนั้นเหมือนกันค่ะ
อืม สู้ขนาดนั้นจริงค่ะ
เออ อ่ะเอาอย่างนี้เจาะเลยตอนนั้นตอนแบบปุ๊บมาถึงแล้วถึงโลปุ๊บเราทำไงกระโดดแต่งนงแต่งหน้า
แต่งหน้
ใช่แต่งหน้า
ใช
ตอนแรกก็ชิ
า
่
ล
ตอนแรกแบบฟ้าสดใสค่ะ
ชิวๆ
อ่า
โอ้จริง
ใช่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 
ฟ้าสวยมากตอนแรกอ่ะ
ตอนแรกอืมแดดแรงมาก
ใช่พอสักพักหนึ่งเท่านั้นแหละเริ่ม
อ่า
เริ่มแล้วเริ่ม
เริ่มแต่งหน้ากันครบทุกคนเท่านั้นแหละ
พอเรา
ตก
เริ่ม
จะเริ่มถ่ายซีน
เลย
เริ่มกำลังจะถ่ายแล้วฝนมันเริ่มบูมลง
แรก
อืม
มาทุกคนก็เอ้ยทำไงดีอื
เฮ้ย อืม เหมือนฟ้าเขารู้เหมือนกันนะไหนไหนๆก็เป็นเพลงหนักแล้วก็ต้อง
เอออาจจะอยากให้เราพักก่อน <laughs> อาจจะอยากให้
<laughs> เออ
นั่งพักก่อนแบบหนึ่งอะไรอย่างงี้เออ
เออแต่พอไปมาเริ่มพักมันมันเวลาเริ่มผ่านไปยังไม่เริ่มไม่ได้แล้วถูกไหม
ใช่ค่ะก็ไปถ่ายซีนอื่น
ก็ต้องเริ่มถ่ายทำแล้ว
ใช
ก่อนซีนที่อยู่
อ่าฮะ
่
ข้างในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปเก็บก่อนอืม
อ่าฮะ โอเค อันนั้นซีนฟ้าผ่าที่พี่เห็นมันคืออะไรยังไงอะ
คือจริงๆมันน่า
หนูก็ไม่
<laughs>
จะเป็นคอนเซปต์ของ
แน่ใจ
เอ็ม วีมากกว่าประมาณว่าเหมือนเรามันจะมีหลายๆซีนที่เห็นคำว่า
อื ม
status ของพวกเราอะไรเงี้ยว่าแบบ
อ่าใช
อ๋ อ
่
in risk แล้วก็ alive เลยคิดว่าสายฟ้าน่าจะเป็นเหมือนสัญญาอะไรบางอย่างว่าพวกเราแบบเกิดใหม่เอออะไรอย่างงี
เอ้ยเออประมาณนั้น้เอาเอาจริงๆถ้าแบบตั้งแต่ดั้งเดิมเลยแบบ
ใช่
เอ็ม วี
ครับ
อันแรกเลยนะคะคือจะเป็นเราที่พวกเราคือ
อืม
member ทุกคนคือนอนนอนเหมือนแบบ
ใช่
ไม่มีชีวิตแล้วอย่าง
อ๋อใช่
อ่า
อ่า
ใช
ใช่ซีนที่ถูก
นี้แล้วก็จะ
่
ตัด
มีสายฟ้าปึ้งขึ้นมาแล้วก็จะยืนปัง <laughs> ขึ้นอย่างนี้
เออ
จริงจะเป็นอย่างนั้นตอนแรกแต่เรานอนไม่ได้
จริงจริง จริงๆต้องเป็นอย่างนั้นแต่ว่าไม่ได้
เรานอนไม่ได้
ใช่
อ่า
อืมเราก็เลยต้องปึ้มแล้ววับมา
ก็
มา
ปิ้งอย่างนี้
ปิ๊งเลยใช่
อ๋อ
<laughs> ต้องเป็นอย่างนั้นแทน
ก็เหมือนเหมือนว่าเอ้ยเรามียังมีชีวิตอยู่อย่าง
โอ
อ่า feel
นั้น
้
นั้นเหมือนโดนปลุกด้วยสายฟ้าประมาณนั้น
อ่
โอเค
อืม
า
ไม่หรอกพี่พี่ก็สงสัยเอ๊ะเราไม่ไม่มีใครโดนฟ้าผ่ากันบ้างเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวช็อต
เรากำเนิดมาจากฟ้าค่ะเอ
<laughs> เออ
เออ
อ
เฮ้ยถ้าถ้าถ้าแบบว่าเป็นเอฟเฟกต์สายฟ้าแล้วเป็นตัวช็อตเป็นกระดูกนี่ก็
โอ้ยโอ้ยอันนั้นก็ไม่น่าจะอยู่นะ
อุ้ย เดือ
<laughs> อาจจะไม่ใช่ชื่อเพลงอะไรแล้ว
เอ
เออ
ค่ะ
อ
อันนั้นจะฮาเกินไปนะ
<laughs> หาเกิน
เออตัวการ์ตูนโอเคก็ใช้เวลาถ่ายทำนานไหมสรุปตรงนั้น
ก็จริงๆก็
ก็วัน
วันหนึ่ง
วัน
หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่ง
ใช่
อืมอืม
ตั้งแต่เช้ายันดึกเลย
ค่ะ ใช่
อืม
อืม
ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงประมาณสามสี่ทุ่ม
อ่
เออประมาณนั้น
ได้ประมาณนั้น
า
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้เลทนะคะ
ครับผม
อืมอืม
ใช่ คือทุกอย่างยังแบบยังอยู่ในเบรกอยู่
โอเค
ใช่
ซึ่งพี่พี่ทีมงานสุดยอดมากที่
เอ้ยขอบคุณค่ะ
ตอน
เก่งม
อย่างนี้เลย
แรกว่าหนูคิดว่าแบบมัน
าก
อืม
มันฝนตกด้วยเราอาจจะเลิกกองแบบตีหนึ่งตีสองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออใช
อ่า
แต่ว่าก็
่ทำใจไว้แล้ว
อยู่ในเวลาซึ่งแบบสุด
เออ
อืม
ยอดมาก
เฮ้ยก็ต้องชมพวกเราด้วยพวกเราก็แสดงว่าทำการบ้านมาเป๊ะนะอ่ามีการมีสถานการณ์นี้เราก็แก้ไขสถานการณ์กันได้เนาะ
โอ้ อืม ใช่ใช่
โอเคอ่ะพอเรียบร้อยปล่อยออกไปเป็นไงครับแฟนๆตกใจไหม
อืม
<laughs> ตกใจไหม ตกใจไหม
ตกใจไหม
ตกใจอยู่นะ
เอาเป็นว่าเราเราปล่อยเพลงไปก่อนในสตรีมมิ่งแล้วอีกวันหนึ่งเรา
ครับ
อืม
ก็จะมามาเปิดตัวที่งาน
อืม ครับ
เต็มๆเลยคือทุกคนจะได้ดู เอ็ม วี พร้อมกันแล้วก็ดู performance พร้อมกันครั้งแรก
อืม
พร้อมกันเลยทุกคนเป็นไงบ้างฮะ feedback
ใช่ feedback ก็ร็อกมาก
<laughs> ในงาน ในงานคือสุดยอดอยู่นะ
ใช่แต่เสียงเชียร์ดังมากๆค่ะที่
อืม
อ่าฮะ
ตกใจอาจจะเป็นพวกเรามากกว่าเพราะว่าเป็นครั้งแรก
อืมจริงจริง
เออ
<laughs> เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นการ
อืม
mosh หน้าเวที
อ๋อ
ใช่ปกติจะเป็นเชียร์แบบว่าเป็น
อืมใช่ใช่
mix ยิง mix ซะส่วนใหญ่
ใช
ครับ
อ่า
่
ครับ
ใช่
ใช่
แต่นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้เห็นการ
ใช่
mosh
อ่า
อืม
ซึ่งรู้เลยว่าทุกคนสนุกมาก
ใช่ใช่
แต่พวกเราข้างบนคือเกรงมาก <laughs> เพราะว่า first performance มันเครียดมาก
อ่าอ่า
อื
เรากำลังจะแบบกลัวลืมท่าเต้นกลัวลืม
ม
อ่าอ่า
ท่อนร้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าใช่
แต่ว่าข้างล่างคือสนุกกันมากๆแล้วพวกเราดีใจที่สิ่งที่พวกเราตั้งใจเตรียมแล้วทุกคนแบบสนุกไปกับมันอย่างเงี้ยค่ะชอบ
อืม
อืม
มาก
อืม
อืมก็เหมือนไปปลุกวิญญาณของคนดูเหมือนกันนะ
ใช่
ใช
คนดูเขารออยู่แล้วล่ะล็อกล็อกมาเนี่ยเขาชอบ
่ ใช
เขาชอบมากเขาแบ่บอืม
เออ เออ
ตอนแรกหนูนึกว่าข้างล่างเขาตีกันหรือเปล่า
อืม
<laughs> ก็แบบมันลุมมาตุมเออแบบอย่างนี้กัน
ใช่ นัวเลยกำลังนัวเลย
ไม่เคยเจอไม่เคยเจอ
กำลังนัวเลยข้างล่าง
เออโอเค
สนุกมาก
ครับ แต่อย่างที่บอกข้างบนก็จะเพราะเพลงมันเร็วแล้วก็กลัวจะเต้นพลาดอะไรกันนี้นะ
กลัวกลัวพลาดค่ะ
ใช่
เออ
เป็นปกติแหล้วเออเป็นปกติแหละที่แบบครั้งแรกเราก็แอบกลัวแอบกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครั้งแรกอยากให้มันดีอืม
หอบไหม
โห
โอ้
เอาว่างานนั้นเราเต้นเกือบทุกเพลงของ The Glass Girl ค่ะเหมือนเป็นคอนเสิร์ตหนึ่งคอนเสิร์ตของเราเลยก็คือเราได้เต้นแบบกระหน่ำ
ครับ อืม ครับ
summer sale มากอะไรเงี้ย
อืม
ใช
ใช่ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนแฟนคลับและการการแบบแสดงแบบเยอะๆให้เขาได้ดูอะไรเงี้ยค่ะ
่
อืม
ถึงเราจะเหนื่อยเราก็
ก็สู้เนาะ
ก็เหนื่อยอยู่ดี
ก็เหนื่อย
ก็เหนื่อยอยู่ดี
<laughs> ถึงเราจะเหนื่อยเราก็เหนื่อยอยู่ดี
ใช่ก็เหนื่อยแต่ว่าก็สู้สนุกมากๆ
เออ
เออสนุก
เราโชว์เพลงนี้สองรอบด้วยในวัน
อ่า
ครับ
นั้นใช่
ใช่มันมี encore อีก
อ๋อสองสอง
ใช่
สอง
อัง
ค่ะ
รอบด้วย
กอร์
เออ
แล้วจะบอกว่า encore ไม่ได้มีเพลงเดียว encore สองเพลง
มีสองเพลง
ใช
ครับผม่
<laughs> สุดๆเลย
เออโหแล้วเพลงนี้เนี่ยต่อไปนี่แฟนๆเรียกร้องแน่เลยอะ
อื
ต้องเตรียม
ม
อืม
ร่างกายแล้วแหละ
เตรียมแล้ว <laughs> กายภาพ
<laughs> ยินดีต้อนรับเสมอ
โอเคครับอ่าคราวนี้มีคำถามที่อิงกับเพลงนี้นิดนึงอยากถามว่าทั้งสามคนเนี่ยแต่ละคนต้องเติมอะไรฮะถึงจะรู้สึกอะไรขึ้นมาเติมแมวเติม
อ๋
อะไรอย่างงี้อ่า
โอ
อ
้
เอาว่าใครตอบก่อนดี
อ่าพี่ฟอนต์
พี่อ๋อ <laughs> กำลังจะส่งให้ทางนี้เลย
โยนเลย
<laughs> เราส่งก่อนแล้วชิงก่อน
เออ เราต้องเติมอะไรดีถึงจะอะไรฮะ
หนูเหรอ
อืม
อ่ะตอบจริงหรือติดตลกดี
เอ้ยมีให้เลือกด้วย เออ
ก็เติมน้องหมาละกันค่
เอ
อ
ะ
ื
อ
ม
ว่าหนูเป็นคนชอบหมามากแล้วที่บ้านมีน้องหมาห้าตัวก็เติมเต็มๆเลยทีนี้
ครับ อ่า โอ้โหเติมเต็มเลยนะ
ใช่
อืมครับผม
จริงๆก็อาจจะเติมเงินด้วยนะ
อัน
อันนี้น่าจะ
อันนั้นน่ะเติมเพื่อไลฟ์เลยเพื่อมีชีวิต
อ๋อ
อ่า
เลย
ใช่ใช่
อันนี้ตอบทุกคนเลยอันเนี้ย
อันนี้ทุกคนเหมือนกัน
อ่าโอเค
ของฟอนเติมน้องหมาของหนูเติมแมวแล้วกันค่ะ
อ่ะ อ่าครับผม
หนูเลี้ยงแมวหนึ่งตัวที่ที่ห้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ค่ะก็เติมทุกวันอยู่แล้ว
ครับ
เติมไม่งั้นหนูไม่มีชีวิต
อ่า
มาใช้ชีวิตหรอกไม่มีแรงต้องเติมแมวทุกวันอืม
อืม ครับผมเนี่ยแล้วแล้ว center สองคนอ่ะมาแล้ว
อ่า
หมา
แมวแล้ว
แมว
อ่
แมวอันนี้เหลืออะ
แล้ว
า
ไรดี
ไม่เลี้ยงหมาไม่เลี้ยง
เออ
ไม่เลี้ยงแมว
แมวเติมการนอน
เออโอเค
กันค่ะ เติมให้ตัวเองละกัน
เออ ครับผม
ร่างกายโหยหาการนอนเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
นอนก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอ
แต่ทุกวันนี้ก็ก็นอนเยอะอยู่ค่ะแต่ว่าก็ยังอยากนอน
อืมครับ
อืม
อีกว่างก็นอนค่ะก็คงต้องเติมนอนจริงๆ
อ่าฮะ
เติมนอนเติมคอร์สกายภาพด้วยตอนนี้
เออ
เอ้ย
ใช่ถูกต้อง
เติมเงินไปซื้อของกายภาพ
เติมเงินโอเค
เออ โอเคครับผมอ่ะก็อย่างที่บอกก็เป็นการทำงานที่หนักหน่วงแต่สนุกสนานได้ทำอะไรใหม่ๆกันด้วยเนาะ อ่ะคราวนี้แผนการของ The Glass Girl ฮะเราปีนี้ ในช่วงเดือนหน้าจะมีอะไรเป็นเซอร์ไพรส์แฟนๆไหมใกล้ปีใหม่แล้วหรือว่าอะไรยัง
อืม
อืม
ไงฮะ
มีแน่นอนเป็น
ครับ
อืม
งานที่ต้องมีทุกปีอยู่แล้วซึ่ง
ครับ
ใช
มันคืองานอะไรคะพี่พิมมี่
่
ที จี จี Fest
เอ๊
เย
ส่ง้ส่งอ่าให้รู้ว่ารู้หรือเปล่า
ส่ง เออ
<laughs> ที จี Fest ค่ะคือเรามีทุกปีอยู่แล้ว
ครับ
เป็นงานแบบว่างานใหญ่ของ ที จี จี
อืม
ใช
อืม ก็
่
จะ จะมีสิ่งพิเศษแน่นอน
มีอะไรพิเศษรอทุกคนอยู่เป็น
เออ เพราะฉะนั้น
อ่า
ซี อี โอ เรา spoil ไว้ว่าจะเป็นที
เออว่า
จี จี Fest ที่แท้จริง
อ่
อ๋อ
อ่าแล้วก็มารอดู
อืม
า
เพราะว่าที่ผ่านมาไม่ค่อยแท้จริงเท่าไหร่
กัน
<laughs> ไม่ค่อยไม่ค่อยใช่
อ่า
ที จี จี Fest เท่าไหร่
ใช่ใช่เหมือน
เออ
เออ
ปกติเราก็จะเอา ที จี Fest เป็นอีเวนต์กลางของวง The Glass Girl อะค่ะ
ครับ อ่าฮะ
ก็จะมีหลาย
อืม
ๆ อีเวนต์เกิดขึ้นจริง ๆ ปีก่อน ๆ แล้วก็มี theme song ไปเปิดใน ที จี Fest หรือว่าอาจจะ
อ่า
อืม
มีงาน grad อะไรอย่างนี้เกิดขึ้น
อืม
อืม
รอบนี้เราเปิด theme song ไปแล้ว
ครับ
อ่าแล้วก็ยังไม่มีงาน grad เราก็เลยแบบ อ่ะ นี่แหละคือ Real ที จี Fest
เอ
อ๋อ
อ่าว่ามันจะเป็นยังไง
อ
ครับผม
มีอะไรพิเศษแน่นอนซึ่งเราเตรียมไว้แล้วอุ้ย
ใช่ อื
อะไรอ่ะ
ม
มันน่ารักมากอ่ะเออมันต้องรอดูจริงๆอ่ะ
เอ้ยไม่แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องขายงานที่กำลังจะถึงวันเสาร์
ใช
อ่
นี้
อ่าอ่า
า
่
อ่า
มาพี่ฟอนขายเลย
งานของพี่รีนานั่นเองค่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
พี่ดีนา
ใช่
อืม
เป็นเดบิวต์เนาะ
ครับ
ใช
อืม
ใช่ แล้วก็มีอะไรเล็กๆน้อยๆพิเศษสำหรับค่ายเราค่าย
่
อืมคลาย
ใช่
ค่าย
คลายเรา
ใช่
ค่าย
แบบ
ค่ายเราด้วยที่แบบ
คลายเราเออ
อาจจะแบบไปทำอะไรหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องแบบ
อะไรอะไรคือไปกับพี่ลีนะหรือเปล่า
เออหรือเปล่า
เอ้ยเอ้ย
อะไรสัก
ไม่รู้เหมือน
เอ้ย
อย่างเอ
กันอาจจะต้องแบบ
ใช่
อ
ไปดูกัน
เอ
ใช่ แล้วก็อาจจะ
ใช
อ
มีประกาศสำคัญ
่
สักอย่างที่
อ่า
ซี อี โอ spoil ไว้ที่พวกเราไม่รู้
ใช่ ใช่เขาบอกเป็นประกาศสำคัญของ
เออ พวกหนูก็ไม่รู้
The
ครับ
ค่ะ
Glass Girl
ใช
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นอยาก่ให้ทุกคนมา
อ๋
มากันงานวันเสาร์นี้ที่
มาจริง
อ
เดอะสตรีทค่ะ
ใช่
งานพี่ดีนะค่ะงานถ้าได้มา
อืม เอ้
อื
เอ้ย
มแล้วก็โอคาเอริ
ย เย้
เย้
เออมันสนุกแน่นอนนะฮะกับกิจกรรมข่อง
ใช
The Glass Girl นะครับแต่คราวนี้เพลงนี้ก่อนดีกว่าฝากไปฟังกันเยอะๆเพื่อเพื่อได้ไปงานแล้วสนุกไง
อืม
น
อ่า
อืม
ะ
ฝากช่องทางการติดตามแล้วฝากเพลง
ใช่
Alive หน่อยครับ
ก็ขอฝากผลงานใหม่ของพวกเรานะคะ ชื่อเพลงว่า Alive ค่ะ เป็น theme song ของ The Glass Girl นะคะ ก็สามารถฟังได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลย แล้วก็ตอนนี้พวกเราอ่ะปล่อย เอ็ม วี ไปแล้วนะคะ ที่ช่อง ไอ ซี สี่สิบห้า Entertainment ก็สามารถไปปั่นวิว กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ แล้วก็สามารถอัดคลิปหรือว่าถ่ายพวกเราที่ stage ก็ได้ แล้วก็มาแท็กพวกเรานะคะ ในช่อง TikTok แล้วก็ Hashtag ว่า ที จี Alive ที จี Theme Song สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ Alive นะคะ สามารถแท็กมาให้พวกเราดูได้นะคะ
อืม
อืม
ค่ะ แล้วก็ทุกคนยังสามารถติดตามข่าวสารของพวกเรานะคะ ได้ทุกๆช่องทางโซเชียลมีเดียเลย โดยพิมพ์คำว่า ไอ ซี สี่สิบห้า Entertainment หรือว่า The Glass Girl Official นะคะ หรือว่าถ้าอยากจะติดตาม member แต่ละคนเนี่ย ก็สามารถพิมพ์ชื่อพวกเราตามด้วย The Glass Girl ได้เลยค่ะ
นี
เย้
อืม่โอเคครับแล้วทีนี้เราบอกแล้วตอนต้นร้องให้ฟังสักนิดนึงแล้วกัน
อืม
ตายแล้วเราก็ไม่ค่อยจะมีแรงกันทั้งสามคนเลย
เอาแล้ว เออต้องขยับร่างกายก๊อบแกรบก่อนไหม
โอเค กอบแก๊บก
มาเรา
กรึ
อบแก๊บก่อน
ต้องอะไร
บกรึบอ่ะ
ก๊อบแกรบ
โอเคขออนุญาตลดลดคีย์ลงมานิดนึงเพื่อ
มาแต่จริงๆใช้เสียง เออ
save เสียง
อืม
นะคะ โอเคมาพร้อมยัง อืมสามสี่ จะใช้
ใช้ความฝันนำทางไปตามเสียงข้างในหัวใจเรา ให้ภายในใจยังลุกเป็นไฟไม่ยอมพ่ายแพ้ หากแม้ขวากน้ำอันตรายจะไม่ยอมหยุดฝันง่ายได้ยังพร้อมเต็มที่ทุกครั้งก้าวไป Ready set here we go เย้
นี
เสร็จแล้ว
่ ต้องไปฟังกันดนตรีจะเดือดกว่านี้อีกร้อยเท่า
ใช
ใช่
อ่าโอเค
่
ของจริงจะวักเลยเอ
เออ
อ่า
อ
เออแล้วก็ไปติดตามกันหน้าเวทีแล้วเราไปได้ยินนอกจากเสียงเพลงที่มันๆแล้วก็ไปยินเสียงก๊อบแกรบกันด้วย
อืม อ๋อตายแล้ว <laughs> โอเค
อ่า โอเคครับอ่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นครับ ขอบคุณ wireless SHURE จากมหาจักร ดีเวลลอปเมนต์และขอบคุณ The Glass Girls มากที่มาพูดคุยกันขอบคุณมากครับ
เย้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ